ฉันจะมาคุยเรื่องความรัก
อย่าบอกนะว่าฉันมีแหวนมันเหรอเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนด้วย
คลั่งรักมาก มันรู้สึกงี้มันเจ็บไม่อยากร้องไห้เลย
อยากแต่งงานไหม
อยากมีลูกกี่คนว่าไปชอบจีบหรือว่าชอบโดนจีบ
เอาคำถาม คือใคร add ไปมาปุ๊บปั๊บอัพ add add ปุ๊บทักเลย
ไอดอลนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับเมย์แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษนะคะ คือตอนนี้เมย์อยู่เชียงใหม่นะทุกคนและแขกรับเชิญพิเศษคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก อุ้ย
ดูไม่ทำหน้าตาอย่างนั้นน่ะ
วันนี้เรามี topic พิเศษมากขึ้นเพราะว่าฉันอะจะมาคุยเรื่องแบบลี้ลับเอ้ยไม่ใช่เล่นลับเออ
มึง โอ๊ยอะไรอ่ะ
ฉันจะมาคุยเรื่องความรักกับแก
อย่าบอกนะว่า
ไม่ฉันน่าจะถามแก
อ๋อ
ด้วย คือคืนนี้อะเราจะมาแบบว่านอนเมาด้วยกัน
โอ๊ยแบบ topic สาวๆคุยกันอัปเดตชีวิตนิดนึงนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แต่ใดๆก็ตามก็คือ เราก็เริ่มจากต้องเตรียมตัวนะทุกคน ไปล้างหน้ากัน location แรกคือในห้องน้ำโอเคปะ คือใดๆก็คือวันนี้เดี๋ยวขอแบบเบิกพิธีกรเพราะว่า
เป็นรายการเหรอ
เออนิดนึงเป็นรายการแต่ว่าเรามีพิธีกรเป็นเสียงมาจากแบบ phone call ไม่ใกล้ไม่ไกลเออ
phone in
phone in อ่ะขอหนึ่งคำถามคำถามที่หนึ่งลุยเลยค่ะ
ถามเรื่องรักในวัยเรียนของแบบพี่พิมพ์กับพี่เมย์ว่าเป็นยังไงรักในวัยเรียนไหน
เอาแบบรุ่นไหนอะอนุบาลประถมมัธยม
อุ้ย มีตั้งแต่อนุบาลเลย
ไม่เรียนอนุบาล
ไม่ไม่เบานะทำไมอ่ะแกมีทำไม
เอาก็ไม่มีเหรออนุบาลอะ
แกอนุบาลฉันจำความไม่ได้ค่ะดิฉันได้นอนกลางวันดิฉันก็ยังไงเอ๊ะดิฉันได้นอนหรือเปล่าดิฉันจำได้แค่นี้เดี๋ยวฉันจำเรื่องอะไรอื่นไม่ได้เลยไม่คือแก
อ่ะเขาเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลหนึ่ง
ไม่โทษนะแกคบกันเหรอ
ฉันมีแหวนมั่นเหรอ
เรียกว่าคบอะ
คือมันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบคนในครอบครัวฉันเล่าให้ฉันฟังอีกทีนึงว่าแบบตอนเด็กๆฉันกลับบ้านมาฉันก็โอ้นี่ดูสิแบบ
แหวนคู่เหรอ
แล้วฉันจำได้ว่าฉันมีแหวนนะจริงๆแต่ฉันจำไม่ได้ว่าฉันแบบเอาไปมั่นเขาหรือเปล่าเขาชื่อโต๊ดนะตอนนี้อยู่ไหนแล้วก็
แกพาดพิงเขาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นเด็กคนนั้นอะ
ไม่แต่เขารู้แล้วนะ
แต่ตอน
แย่ล่ะ
ไม่มี
เอ้า
อนุบาลไม่มี
อ๋อไม่มีหัวใจเหรอ
แค่ไม่ไม่แต่จำไม่ได้คือว่าฉันเป็นแบบว่าตอนความทรงจำตอนเด็กมันเลือนลางแต่มีคนมาจีบ
ไหนเขาจีบยังไง
คือเรื่องราวอ่ะจะบอกว่าในชีวิตอ่ะมีคนมาจีบอยู่ไม่กี่คนใช่ปะตอนมหนึ่งมีคนมาจีบแล้วตอนนั้นอ่ะฉันไม่สวยเลยตอนนี้สวยเหรอก็ไม่หมายถึงว่าตอนนั้นอ่ะรับบทแบบเย่เด๋อเย่ด่าเย่โซ่เย่ชอบบอกว่าแล้วก็มีคนมาชอบก็รู้สึกดีใจเขาส่งข้อความมา message จีบเป็นข้อความแรกในชีวิตที่เคยได้รับส่งว่าถ้าเธอเป็นโคลน ถ้าเธอเป็นโคลนฉันจะเป็นควายจะได้จมปักรักเธอตลอดไป เธอก็เลยแบบว่าตอนนั้นทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะต้องเกิดมันเป็นอะไรอะ ตอนนั้นอะแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีเข้าใจไหมมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่แบบมันยังไม่
เออเออ เออ
in trend เพราะงั้นฉันก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
ไม่แต่ว่านี่คือรักแรกของเป็นรักแรกปะ
มันไม่เป็นความรักเลยโทษนะแต่เขามั่นกันแล้วอะฉัน happy แล้ว happy แล้วเรื่องความรักของฉัน
แต่ไม่ออก
เดี๋ยวเรามาล้างหน้าเดี๋ยวเราจะได้แบบเราจะได้มูฟไปที่เตียงไหมไปนอนเมากันที่
แบบสบายสบาย
ใช่ใช่ใช่สเปคแกก่อนดีกว่าเห็นอย่างนี้สเปคพิมฐาเป็นยังไงคะ
จริงๆเป็นคนไม่มีสเปคเลยอะแบบไม่รู้อะ
โอ้คำตอบแบบ
เฮ้ยแต่จริงๆนะหมายถึงว่าถ้าให้แบบมโนภาพอะไรเงี้ย
นึกไม่ออกเลยเหรอ
นึกไม่ออกใช่แต่ถ้าสมมติว่าเห็นน่ะเรารู้สึกอุ้ยแบบมันก็แบบ
ความรักหน้าตาประมาณไหน
เออมันต้องเห็นด้วยสายตาไงก็จะแบบรู้ว่าเออชอบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ยกตัวอย่างคนดังก็ได้คนดังคนดัง
รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วเคยบอกทุกเทปอยู่แล้ว
ไอสื่อคุณต้องต่อสู้กับผู้หญิงอีกค่อนประเทศค่ะดิฉันพูดเลย
แกล่ะแกล่ะแกล่ะต้องเป็นแบบโตกว่าใช่ไหม
ไม่ก็คือรู้สึกว่าใครก็ได้ที่แบบว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ ทำไมทุกคนเบื่อหน้าขนาดนี้วะไม่จำไม่ได้แล้วอะตั้งแต่
ไม่อยากได้สเปคแบบเพ้อฝันเลยอะอะช่วงนี้อะ
ตอนเด็กก็คือดูดูดาราช่องไหนเป็นหลักก็ก็ก็ตามตามไปเรื่อยๆ
ตามเทรนด์
โตขึ้นมาดูเกาหลีก็เกาหลีไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาเจอเธอเราก็ไม่มีสเปคอีกต่อไป
คำถามต่อไป
ระหว่างที่จะเข้าคำถามถัดไปฉันขอล้างหน้าด้วยนี่เลยค่ะ Johnson Baby Oil ค่ะเดี๋ยวฉันใช้ใช้ล้างหน้า
โอ้ย แกใช้นี่ล้างหน้าเลยเหรอ
ใส่สำลีแล้วก็เช็ดเลย
อุ้ย ฉันก็ใช้นี้เหมือนกันแต่ว่าฉันใช้แบบเอาไว้สครับปาก
จริงปะเนี่ย
ฉันมีสูตรของฉันด้วยฉันเตรียมมาสอน
อุ้ย แกพกน้ำตาลใส่ไว้ในห้องน้ำเหรอ
เอาไม่ก็เดี๋ยวนี้เวลาจะล้างหน้ามันก็ต้องแบบสครับปากด้วย
อ๋ออ่ะคือฉันอะก็คือเทใส่สำลีแล้วก็เช็ดหน้าเลยเอามาเช็ดนี้ได้เลยง่ายมาก
อุ้ย
แกช็อตหรือแกอะไรทำไมแกไม่ผ่านเฉยแกจะซักขับไม่เหรอหรือแกจะทำอะไรอะ
ฉันรู้ยังไงว่าเออแกจะแกใช้ยังไงฉันแบบ
เช็ดเลยอ่ะไม่มีอะไรเดี๋ยวคิ้วหายแล้วนะ
คือเขาว่าเป็น Johnson Baby Oil สีชมพูใช่ไหมเขาเป็นสูตรเหมือนแบบเป็นสูตรอ่อนโยน ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเอามาสครับปากก็ทำให้แบบปากนุ่มไม่ต้องกังวลว่าแบบเออมีมีอะไรผสมอย่างอื่นหรือเปล่านี้เราสามารถแบบว่าเช็ดเครื่องสำอางได้แล้วก็
อ๋อ อันนี้คือแกใส่น้ำตาลคือน้ำตาลแล้วก็แล้วก็ baby oil แค่นี้เลยเหรอ
เออ ก็เหมือนสครับไงง่ายๆที่บ้านนะจ๊ะ
เพื่อนเก๋มากโทษนะคะคุณพิธีกรค่ะไม่ทำงานอีกต่อไปแล้ว
มันพูดได้ด้วยนะเพราะฉันสครับบอกอยู่
มันยังพูดไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ต้องสครับกันอ่ะ
ฉันเทอย่างนี้ได้เลยปะ
อืมได้โอ้ย
อุ้ยโทษกลัวไม่เห็นนะคะอ๋อคือน้ำตาลทรายแดงมันจะเป็นเม็ดแบบกลมๆอ่ะมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็
ใช่ มันจะเป็นเม็ดหยาบๆหน่อยอ่ะ
บีบลงไปเลยค่ะเรื่อยๆชุ่มๆชุ่มๆอืม
อืม อืม อืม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 
อืมมันนุ่มอ่ะ
อืม เนี่ยก็คือปากเราก็จะรู้สึกว่าแบบนุ่มชุ่มชื่นขึ้นไม่ได้รู้สึกว่าแบบแสบปากหรืออะไรเงี้ย
อื ม อุ้ยกระเด็นเนาะ
ถามสเปคแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะเข้าใจแต่เมื่อก่อนต้องเคยมีสิสเปคไม่มี
โอ้ไม่ได้มีอะไรกัน
feel แบบพี่โชนเลยเหรอพี่โชนน้องน้ำอ่ะที่แบบเราแอบรักรุ่นพี่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คิดออกคนนึงเขาชื่อชื่อเขามาก แต่หน้าเปียกมากคือเขาฮอตในโรงเรียนประถมแต่ก็คนชอบเขาเยอะนะตอนนั้นไปวิ่งไปวิ่งในสถานะในอำเภอ
เออ เอออืม
แล้วดิฉันก็คือเป็นแก๊งแบบไปสวนสาธารณะแต่ไม่ได้วิ่งเป็นแก๊งแบบนั่ง
อ๋อแฮงเอาท์เฉยๆปิกนงปิกนิ
เออ แบบ ใช่แล้วพี่เขาก็คือไปวิ่งออกกำลังกายแล้วฉันก็ตะโกนแซว
อ่ะ อ่ะ แกเลยเหรอ
อ่ะพี่เอสมมติพี่เอ
พี่เอวิ่งมา
พี่เออย่างเงี้ยแค่นี้แหละก็เรียกไง
แล้วเขาทำไงอ่ะเขาหันมา
เขาก็วิ่งหนีไปเลย
ขอน้ำเสียงมีใหม่อีกที
พี่เอ
เฮ้ยรู้ป่ะเฮ้ยฉันมีเรื่องพีคเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนด้วยมันเกิดขึ้นตอนแบบ high school ตอนนั้นฉันเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียใช่ป่ะ
อืม
แล้วแบบคือคนเนี้ยเขาเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนของพี่สาวฉันฉันเล่าได้เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทย
อืม ไม่คิดว่าเขาจะไป
ฉันก็เหมือนแบบเรียนอยู่ที่นั่นแล้วฉันก็เป็นลุคแบบแมนๆนิดนึงอะแบบเป็นคนตัดผมสั้นแล้วก็แบบว่าใส่กางเกงไปโรงเรียนไม่ใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออ มันก็มีวันหนึ่งเหมือนแบบฉันจำได้เรื่องราวประมาณว่าพี่ฉันอะนัดฉันไปเจอหลังเลิกเรียนแบบเอ้ยเดินเดี๋ยวเดินไปหาที่บ้านคนนี้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวกลับกลับบ้านพร้อมกันฉันก็แบบลุกเหมือนแบบลุกอย่างนั้นอะแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปหาพี่สาวแล้วเขาก็เป็นแบบผู้ชายตัวสูงผมสีบลอนด์แบบผมฟอกเลยอะผอมๆขาวๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่า
อืม อ่าอ่าอ่า อืม อ่า อืม เช็ดนานเหมือนกันนะ
มันไม่ได้มีอะไรแล้วนะทุกคน
โทษนะคือเขาจีบแกเหรอ
เออคุยผ่าน message แหละสมัยก่อนอะฉันตัดตอนเลยแล้วกันนะก็คุย
โทษนะแต่ออกนิดนึงอะ
ก็คุยคุยกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนฉันอะเรียนจบฉันก็กลับไทยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วฉันก็แบบว่าคุยกับเขาผ่าน Facebook แล้วสิ่งที่พีคก็คือเหมือนแบบอยู่มาวันนึงเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกไปทำงานแล้วนะเขาก็บอกฉันว่าเขาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเขาเขียนว่า be right back แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีก
เขาไม่อาบน้ำยาวเลยเหรอ
เขาหายไปเลยเป็นปี
ไม่พีคตรงที่เขาไปอาบน้ำ <laughs> หายไป
เอ
Be right back
เลยอะ
อเขาบอก be right back แล้วไม่เคยกลับมาอีกเลยเข้าใจว่าเออ
ตลอดไปเหตุผลที่เพื่อนไปญี่ปุ่นเนาะ
ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเหตุผล
โอเคก็จนได้เจอกับ อ่ะอาบน้ำดีกว่า ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอไปคุยกันต่อที่เตียงนะแก
โอเค โอเค
ไม่อาบน้ำด้วยกันเนาะ
ฮะ
เจอกันที่เตียงเลยจ้า มาหาเพื่อนมาต่อกันเดี๋ยวฉันจะมาขอแบบแวบทาผิวหนึ่งกลุ่มก่อนก็คือฉันอาจจะใช้นี่ baby oil สูตรสีเขียวผสมกับเจลว่านหางคือชอบใช้เจลว่านหางทาตัวแล้วก็เดี๋ยวฉันผสมให้ดูนะฟึบนี่ตัวเจลว่านหางมาอย่างนี้นะคะ
อืม เออ
เออแล้วฉันก็จะเอาไอ้ baby oil สีเขียวอะผสมกับเจลว่านหางฉันอย่างเงี้ยก็ฟุบฟับฟุบฟับแล้วก็ทาตัวทาแขนจ้าคืออันเนี้ยผิวมันจะชุ่มชื่นดีแล้วแบบมันจะผิวนุ่มขึ้นด้วยแก
เอ้ยสดชื่น
สดชื่นมาก
ฉันก็มีเหมือนกัน แต่ว่าฉันจะแบบเน้นหน้า
ไม่ยอมเหรอ
เดี๋ยวนี้ฉันจะแบบคิดแบบว่ามีขวดสเปรย์น้ำแร่ใช่ไหม แล้วฉันก็จะใช้นี่ ฉันใช้สูตรสีม่วงนะ ก็คือเอานี้นะมาผสมเป็นแบบสเปรย์น้ำแร่
คือนี้คือขวดสเปรย์แบบเปล่าๆเลยเหรอแล้วแกก็ใส่น้ำแร่เข้าไปเฉยๆเหรอ
ใช่ ใช่ ก็คือผสมเป็นสูตรของฉันไง
เฮ้ย
ล้ำไหม แต่ว่าอันเนี้ยฉันก็จะใช้เหมือนแบบพ่นหน้า
อุ้ย
แล้วก็ฉีด
เฮ้ยดูล้ำจริง
แล้วก็แบบไปนอน หรือว่าจะเอาอันเนี้ยเหมือนแบบแต่งหน้าก่อนออกไปข้างนอกอ่ะ
อ๋อ
ก็ฉีดอันนี้เพื่อเพิ่มความแบบ
อ๋อคือแบบว่าแต่งแล้วก็ฉีดอันนี้ได้อีกก่อน
ใช่ เพราะว่ามันเป็น baby oil มันจะเพิ่มความแบบ glow ของผิวไง
เฮ้ยสมแล้วกับที่เขาเป็นแบรนด์ baby oil ที่ขายดีที่สุด
เออ
เขาบอกมานะ
<laughs> ใช่
ฉันไม่ได้คิดนะเขาบอกมาอีกทีหนึ่งเฮ้ย
แต่ว่าสามารถซื้อหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ที่โลตัสเออทุกสาขา
อืมใช่อุ้ยมันหอมอ่ะ ฉันพร้อมนอนแล้ว
เขาพูดเลยนะว่าเอาไว้เหมือนให้ผ่อนคลายนอนหลับสบาย แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาเลย
เมื่อกี้ถามเรื่องแบบสเปคนู่นนี่นั่นไปแล้วให้เล่าแบบกุ๊กกุ๊กขำๆกันไปแล้วทีนี้อยากรู้แบบว่าเกี่ยวกับเป็นเรื่อง
อืม
personal เนาะเป็นเรื่องความชอบ
อืม
ว่าชอบจีบหรือว่าชอบโดนจีบมากกว่ากันปัจจุบัน
คนเราก็ต้องชอบโดนจีบไหมอะแต่เห็นที่เกิดขึ้นเป็นเราไปจีบเขามากกว่า <laughs> เมย์เป็นคนที่แบบว่าคือถ้าชอบก็จะไม่ได้เล่นตัวมาก
เออ
เสียเวลาทำไมดูเป็นคนยังไงวะอ๋อแต่ส่วนใหญ่เวลามีคนมาจีบอาจจะไม่ค่อยชอบเอ้ยแสดงว่าเป็นคนไม่ชอบโดนจีบอ่ะชอบไปจีบเขาโอเคได้คำตอบแล้ว
เออ
เออแสดงว่าฉันก็คือเป็นคนชอบไปจีบคนอื่นเพราะเวลามีคนมาจีบบางทีเราจะทำตัวไม่ถูกเราจะแบบถ้าเธอเป็นโคนฉันจะเป็นควายก็เลยแบบฉันอาจจะแบบอึกอักอึกอักนิดนึงประมาณนั้นแล้วแกอะแก
เออ ไม่เคยสังเกตว่ะฉันน่ะเป็นคนแบบไม่ค่อยมีใครมาจีบเลยอะในชีวิตอะก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่แน่ใจว่าชอบให้คนมาจีบไหมคิดเก็ตใช่ปะ
งงด้วยเลย
เออแต่ว่าโดย nature ฉันไม่ได้เป็นคนเข้าหาใครก่อน
อ๋อเออใช่น่าจะใช่แล้วถ้ามีคนมาจีบอึดอัดไหม
เออนะ มันแล้วแต่ว่าเขามาแบบไหนคือฉันไม่ค่อยเชื่อในการแบบว่า
อ๋อ ถ้าลุกหนักเกินไปอาจจะแบบ
มีแบบเออเหมือนมี intention ว่าแบบจะมาจีบอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาเนียนๆโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยถึงจะแบบมันจะมีวันที่ฉุกคิดว่าเอ้ยหรือว่าอะไรเงี้ย
ทีนี้มาใน part จีบจีบอะไรเยอะแยะเวลามีแฟนอะคิดว่าตัวเองเป็นคนคลั่งรักปะ
สุดๆแหละไหม
อ่ะตอบใคร ข้างรักมากถ้าตอบแบบกลางๆคือโดนถล่มแน่ตรงนี้
ขอตัวอย่างความคลั่งรักด้วยนะ
ฉันรู้ของแก
ดูดิ
ฉันเห็น ฉันเห็นแกชอบพิมพ์คุยตลอดอะ
อ๋อเออ
มีอะไรก็จะพิมพ์หาพิมพ์หาตลอด
เออเอออันนี้เรียกอาการ
ไม่พี่ไม่ได้ตอบ
อ๋อมันโยนไปที่ฉันนี่หว่า
คือของเมย์เป็นคนข้างรักปกติก็คือเป็นคนแบบ
ยังไง
in love อะมีความรักเป็นพลังขับเคลื่อนในชีวิตอู้แกก่อน
ทำไมฉันทำไม
เอาคำถามคุณลืมคำถามอีกแล้วเหรอข้างรักหรือเปล่า
ก็ถ้า ก็ถ้ามีแฟนก็คลั่งรัก
อ่า เป็นคนแบบ
ก็ไม่เบา คือถ้าเวลามีแฟนอะถ้าเขาแบบชอบกินอะไรแล้วเราทำไม่เป็นอะเราก็จะแบบพยายามจนได้
จะพยายาม ก็คือเอาใจที่สุดเหรอ
ไอ้คือคลั่งรักเออคลั่งรักปะ
โอ้หนักอยู่นะ
ถ้าถ้าสมมติเราอยู่เชียงใหม่แล้วอยากกินแบบข้าวหลามอย่างเงี้ย
เขาก็ขับไปหนองมนให้เลย
ที่ได้จะสัมผัสคำว่าอกหักอะมันเป็นยังไงครั้งแรกอะ
อุ้ยอยากร้องไห้เลย
โอ้ใช่ไหม
อุ้ย เดี๋ยว
หยอกหยอกอุ้ย
อุ้ยแต่น้ำตาคลอแล้ว
ไม่นะ
ไม่
เออเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยนานยัง
มันรู้สึกงี้อ่ะมันเจ็บมันเจ็บที่ตรงเนี้ยทุกคนมันเจ็บที่หัวใจมันต้องคอยแบบลูบหัวใจอ่ะ
กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
เศร้ามากเพราะว่าดันกินข้าวอร่อยเหมือนเดิม
พออกหักเอ้ยเราก็คิดว่าเราต้องตรอมใจอะมันต้องมี moment ตรอมใจหน่อย
อร่อยแล้วแกกินได้ปกติป่ะโทษนะคำถามแปลกมากเลย
คือจำไม่ได้ว่าอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับมีไหมแต่ว่าจำได้ว่าเป็นคนไม่ค่อยมีสมาธิกับอะไรเลยอะไรเงี้ยมันแบบ
อยู่เป็นอยู่แล้วหรือว่าเป็นช่วงอกหัก ไม่ถามเฉยๆไม่โฟกัสอ๋อคือใช่ว่าเป็นอยู่แล้วแต่ว่าเป็นหนักขึ้นเนาะแกว่าไงอะหล่อเล่น
เป็นหนักกว่า มันจะเป็นอาการแบบว่าคิดวนหาสาเหตุว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะวนวนวนแล้วมันก็จะแบบเสียใจเสียใจเสียใจอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมเศร้า
ไม่แกรู้ไหมว่าแกเคยตะโกนในรถแท็กซี่
แท็กซี่ที่ไหนวะ
ที่ต่างประเทศอ่ะเออแกตะโกนในแท็กซี่อ่ะ
กลว่าเลย
เออมันพูดไม่ได้ คือเมาใช่ป่ะวันนั้นก็คือแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้แล้วคือแบบมีคนอื่นอยู่ด้วยหลายคนเมย์ก็เลยต้องเอามือแบบอุดปากพิมพ์ไว้อะคือเมย์แบบ เพื่อนตะโกนแล้วเพื่อนก็แบบฟูมฟาย
อ่ะมีอกหักครั้งแรกแล้วทีเนี้ยพอผ่านไปแล้วกับการอกหักครั้งแรกอะมุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมพี่ว่า
ถ้าเป็นฉันนะก็คือฉันก็เรียนรู้ว่าแบบถ้าสมมติเรามีอะไรสงสัยเราต้องถามเขาเลยมันต้องคุยกันอะห้ามปล่อยเบอร์เออฉันแค่รู้สึกว่าการการสื่อสารน่ะสำคัญในความสัมพันธ์นะเนี่ยคือสิ่งที่เรียนรู้มาเออแกล่ะ
มีไหม
คิดว่า
อ่ะเรียนรู้ว่าแบบว่าหนังสือเล่มเดิมอ่ะอ่านกี่รอบก็จบเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าฉันเป็นคนแบบ
โอ้
move on เป็นวงกลมอ่ะมาเรื่อยๆเลยเป็นคนแบบชอบมองหาข้อดีเข้าใจไหมเหมือนพอกำลังจะอกหักก็จะแบบขุดข้อดีต่างๆนานา
หาข้ออ้างให้กับตัวเอง
ใช่ให้ไปต่อแล้วสุดท้ายมันก็จะมาลงเอยแบบเดิมแล้วมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยจนสุดท้ายแบบมันก็เกินกว่าที่จะแบบรับไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนมั้งแล้วแต่เรื่องด้วยทุกคนโทษทีคนเราก็เปลี่ยนแปลงได้แหละเติบโตได้แต่ว่า
อ่า อ่า
<laughs> บางเรื่องอ่ะบางเรื่องก็ไม่ได้แล้วก็บางเรื่องความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนไม่ได้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
เอออยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คิดไหมเป็นผู้หญิงที่อยากแต่งงานไหมอยากรู้
คือเคยดูหมอดูเขาบอกยี่สิบแปดนะ
ตอนอายุยี่สิบแปดแล้วนี่
ยี่สิบเก้าจะยี่สิบเก้าแล้วไง
อุ้ยอีกหลายเดือน
<laughs> บอกก่อนว่าฉันเป็นคนแบบว่าไม่ชอบพิธี
นัดคนมา
เออไม่ชอบไม่ชอบให้มี
จัดนู่นจัดเนี่ย
ใช่
อืมอืม
ก็เลยพอพูดถึงแต่งงานอ่ะก็เลยไม่ได้คาดหวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าถามจริงแล้วอ่ะก็ไม่ได้ถ้าพูดแบบตรงๆคืออะไรก็ไม่ได้ชอบพิธีแต่งงานไม่ได้คิดภาพตัวเองในวันแต่งงานเท่าไหร่
อยากมี moment โดนขอแต่งงานไหม
คือถ้าถามก่อนนะเนี่ยคือไม่ค่อย
เออ
เพราะว่าเขินไม่ใช่เขินมันแบบมันเยอะเกินเราจะแบบอึดอัดหรือเปล่าคือคิดไว้ว่าอาจจะอึดอัดเออชอบอะไรที่มันง่ายๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ค่อยชอบแกคิดปะ
อืมอืม อืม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  อ่า คิดเหมือนแกเลยฉันคิดเหมือนแกเลยเพราะว่าฉันเป็นคนแบบว่าหมายถึงว่าถ้าเจอคนเยอะๆฉันก็เกรงใจแล้วอะถ้ายิ่งเราเป็นคนที่ไปชวนเขามามันเหมือนแบบเราต้องมาดูแลเขานะ
เอาเหรอเอาเหรอ อ่าอ่าอ่า เออแล้วพอมันเป็นงานใหญ่เออเออเออใช่ป่ะ
นี่คืองานของเรานะ มันมีหน้าเรามันมีชื่อเราติดอยู่ในงานแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันคือความรับผิดชอบอะ
เออแล้วทุกคนต้องมา อยากแต่งแต่ว่าไม่ต้องเป็นงานปะ
ก็อยากมี moment นั้นเกิดมาทั้งทีหนึ่งอะ
จริงเหรอแกอยากมี moment แบบโดนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบต้องการแบบว่าอุ้ยมาแบบคุกเข่าคนเยอะๆ
เออก็ไม่ชอบให้มันแบบว่ายิ่งใหญ่เกิน
พุอะไรเงี้ยไม่ชอบเอออาจจะแบบอะไรง่ายๆอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์แบบรู้กันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
แล้วก็ไม่ต้องมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถามมีลูกกี่คนเอางี้ดีกว่าเคยวาดฝันไหม
เออ เอาคำถามไปไกลจัง
ตอบก่อนเลย
มี
จริงเหรอ
สัก คืออยากตอบแบบไม่แคร์มดลูกอ่ะเข้าใจปะอยากตอบแบบไม่แคร์แบบ
ตอบ ตอบแบบที่อยากอะตอบแบบที่อยาก
เออสักสองสามคนอะไรเงี้ยคือมีได้เรื่อยๆเพราะว่าเมย์อ่ะเป็นคนแบบว่าที่บ้านพี่น้องเยอะก็รู้สึกว่าพี่น้องเยอะก็สนุกไม่เหงาดีอะไรอย่างงี้เราก็ชอบแต่ถามว่าส่วนตัวเป็นคนรักเด็กไหมก็คือ
อืม ใช่อะต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวฉันรู้สึกว่าคือมันก็ไม่ใช่ไม่ได้รักเด็กนะถ้ามีแมวกับเด็กฉันไปหาแมวก่อนนะ ไม่คือฉันอะชอบรู้สึกว่าเด็กไม่ชอบฉันอะ คือมันเป็นไม่รู้มันเป็นปมไหมแต่แบบสมมติว่าในครอบครัวในญาติฉันใช่ป่ะวันที่แบบมีญาติกันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปเลี้ยงน้องแบบที่เพิ่งเกิดมาอะไรเงี้ยเด็กจะไม่ค่อยเลือกฉันอะคือฉันรู้สึกว่าเด็กมันยังไม่ใช่คนอะเหมือนแบบ
อืม
ไม่เหมือนแบบ
ตัวอะไร
อะไรอ่ะ
เขาดูเหมือนแบบเขาไม่ ไม่มีอะไรเหมือนเราเลยอะเข้าใจฉันปะ ฉันยังไม่มองเห็นภาพตัวเองว่าจะเป็นแม่คนได้ยังไงอะ
มีมุมไหนที่เรารู้สึกว่าแบบว่าเวลาเรามีความรักเราชอบเราชอบในมีแบบนั้นของเขาซึ่งมันอาจจะแบบมันอาจจะแปลก
เรื่องแปลกอะไรของคนรักที่เราแบบว่าดันชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ๆเออที่เราจะชอบอะไรประมาณนั้นอะมีไหมที่เรารู้สึกแบบ
ยัง มีมีของเมย์ก็คือพี่นีเขาจะกินข้าวเลอะที่มุมซ้ายตลอด เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในทุกๆวันที่กินข้าวด้วยกันนะ
แลนด์มาร์กเหรอเป็นจุด
มันเป็นแลนด์มาร์ค
เป็น
ต้องเกิดขึ้นตรงนั้นตลอดมุมซ้ายเท่านั้นด้วยนะคือเลอะไม่ได้เลอะแบบมุมขวาแล้วอาหารไม่ว่าจะกินง่ายหรือยากแค่ไหนก็ต้องเลอะไม่เคยไม่เลอะก็หลังๆมาก็รู้สึกว่าเออเป็นกิจกรรมระหว่างกินข้าวก็คือเตรียมบอกเขาว่าอืมพี่ที่เดิมแต่ก็เราก็รักเขา
เป็นเสน่ห์ของพี่นิก
เป็นเสน่ห์ของเขาที่เรารู้สึก
เสน่
เป็นเสน่ห์
ห์มีหรือเปล่าอะไรที่แบบว่าอุ้ยเป็นเรื่องแปลกๆ
จะมีบุคลิกบางอย่างที่เขาจะชอบแบบว่าไม่รู้ว่าเวลาเราเดินผ่านร้านอะไรที่เขาขายสมมติว่าเขาขายแบบโรตีสายไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบเราไม่รู้หรอกนะว่าเราจะซื้อของเขาไหมอะแต่ว่าบุคลิกอันเนี้ยเขาชอบตะโกนไปว่าแบบอุ้ยน่ากินจังเลยนะคะแล้วแม่ค้าเขาก็จะมีความหวังว่าเราจะซื้ออะ
เออเออเออ
แล้วฉันก็ไม่รู้แบบเหมือนบางทีเราก็ไม่ได้ซื้ออะมันแบบมันเป็นธรรมชาติของเขาเลยอะแล้วบางทีแบบแม่ค้าเขาก็หัวเราะอะโดนแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเอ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 อ
ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีสีสันกว่าการที่เราแค่เดินผ่านไปเฉยๆอะ
ไม่แต่ถ้าไปตลาดนัดนี่คือเหนื่อยอยู่นะ
แซวตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย
เก็ตไหม
พี่คิดว่าตัวเองชอบคนง่ายกันปะ
ง่าย อ๋อไม่คือถ้ามีแฟนอ่ะชอบคนยากมากแต่ถ้าไม่มีอ่ะง่าย
โอ้โห
ง่ายจริง ง่ายจริง มันเป็นของขำ
ไม่ก็คืออาว่าแม่ก็คือช่วงโสดคือเราก็หาแบบที่ยึดเหนี่ยวไงก็ดูว่าใคร add friend มาใครดีเอ็มมาที่ถามว่าชอบจีบจีบดิฉันก็ทักเลยคือใคร
โอ้ยไปอันนั้นหาแบบ
add friend มาปุ๊บแบบอัพ add add ปุ๊บทักเลยไม่ทัก
ทักไปว่าอะไรทักไปว่าอะไร
ไม่ก็ดูว่าเขาทำอะไรแล้วก็ทำเป็นถาม
ใช่ ใช่
แปลกนะนี่คุยแปลกนะโอ้แต่ดีนะไอดอลนะ
อืม ไม่รู้ว่าชมหรือเปล่าโอเค
อ่ะพี่ไม่ชอบคนง่ายเหรอแสดงว่าตอบคำถามได้ค่ะ
เออ
เออคำถามลืมแล้ว
เออไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนง่ายขนาดนั้นอะมันแบบมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้แบบเรารู้สึกชอบคนคนหนึ่งอะ
จริง รู้สึกเหมือนกัน
เออ จริงๆพูดได้เหรอ
ชอบคนยากเหมือนกันไม่ว่าชอบคนยาก happy ไหมชีวิตแกตอนนี้ happy ปะ
ก็โอเคนะ <laughs> ตอบสั้นเลยปะอ่ะพูดก็พูดแบบในปีนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองของฉันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นปีที่ฉันได้ลองแบบใช้ชีวิตแบบอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยใช้มาก่อน
แล้วโอเคก็ดี
ก็โอเคนะแกเป็นไง
ดีเหมือนกัน ก็ดีคือของเมย์อะก็คือเหมือนแบบว่าพอได้เจอคนดีๆอะเราก็ happy
อืม เออ
อย่างที่บอกว่าเป็นแบบว่าคนความรักขับเคลื่อนชีวิตพอเจอคนที่ดีชีวิตก็ดิฉันก็ happy ไปเลย
แกดูแบบ happy มากเลยนะฉันตาม IG ฉันก็รู้สึกว่า
แต่มันก็มีตอนไม่ happy แหละมันก็เป็นปกติเอ้า
เริ่มเป็นฝั่งเป็นฝาแหละ หมายถึงว่ามีการมีงานที่มั่นคงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ทำงานกับแบบคนรักอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตอะไรเงี้ยก็ถ้ามีงานก็คือฉันเป็นเพื่อนเจ้าสาวก็ยืนกุมหน้าอกอยู่แล้วก็แบบรู้สึกว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ย
ซึ้งอยู่นะ
โอ้
แต่ก็เออเออก็ประมาณนั้นแต่ก็ว่าก็ดีคือหมายถึงว่าเจอความรักที่แบบสบายใจแล้วก็เขาเรียกว่าทุกคนสบายใจทุกอย่างสบายใจทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าไม่ต้องพยายามมากก็ดี
เออ เออ
วันนี้ก็คือแบบว่าชวนพิมฐานะคะมานั่งคุยเรื่องความรักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กตามประสาวัยรุ่นอย่างเรา
เออแบบเมามอยเนาะเหมือนเราแบบไม่ได้เจอกันนานไงทุกที่ที่เราเจอกันเราต้องแบบมีอัปเดต
ใช่ จริงถ้าเจอแล้วไม่ได้นอนต้องคุยสักเรื่องของชีวิตแล้วก็แบบยาวลากยาวปัญหาชีวิต
จริง ไว้รอบหน้าไปขอนแก่นเดี๋ยว
อุ้ยพูดก่อนว่าไดโนเสาร์มีจริงฉันถึงให้แก landing ขอนแก่น
ก็อย่างที่ฉันบอกไงมันยังไม่มีใครเคยเห็นไดโนเสาร์จริงๆ
ดูอะไรดูอะไรดูเล็บเหรอแกะเล็บเหรอไว้ไปหาคำตอบกันเมื่อแกไปขอนแก่นแล้วกัน
เออเดี๋ยวได้เจอแน่
เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะแล้วก็อยากดูเมอาพิมพ์ด่าทำอะไรอีกถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็ก็เดี๋ยวทำ <laughs> เราอยู่คนละจังหวัดอะทุกคนยากนิดนึงโอเคนะคะ
เออ
ไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อู้กับเมืองแล้วป่ะลาไปด้วย
อูได้ก่อ
เอออูได้พ่องเจ้าเอว
ด่าพ่อฉันเหรอ
พ่อง
อ้าวด่าพ่อฉันเหรอ
พ่องคือแบบได้บ้างกระเดวน้องกระเดวเฮาเฮากระเดวเฮา
เฮาเออเฮา
กระเดวเฮาจะไป
มันเพี้ยนปะจะไปเหรอมันขึ้นสูงเหรอนอน
กระเดวเฮาจะไปนอนแล้วเจ้าเออไว้ปะกันแหมใหม่เจ้า
กันแหมเจ้า แหมทำไมมีใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก็แหมไม่ได้แปลว่าใหม่ไง